เธอชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้นะครับ รายการนี้ก็จะนำผลงานข่าวคราวในวงการนะครับ มาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันเป็นประจำเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของของเมล็ดพันธุ์เป็นเรื่องที่สำคัญกันแล้วนะครับ ผลผลิตที่จะดีได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยเมล็ดพันธุ์ดี เพราะฉะนั้นในวันนี้ในวงเสวนาวันนี้เนี่ยยังมีเสวนาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันต่อไปนะครับ ไม่รอช้าครับ ผมขอย้ายพื้นที่นี้ขึ้นสู่เวทีนะครับ ไปพบกันบนเวทีเลยครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ข้าวโพดไร่ละหนึ่งตัน หรือว่าตันกว่าภายใต้สิ่งแวดล้อมเวลาเปรียบเทียบนะครับ ก็เหมือนกัน เกิดขึ้นได้อย่างไรก็คือสิ่งที่มีระบบมีวิธีการ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมวิชาเกษตรทำกับพันธุ์มัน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 สำปะหลัง ในปีเดียวกันนะครับ ก็เกิดโครงการนะกระจายทานตะวันไปสู่เกษตรกรนะบริษัทแปซิฟิกซีดคุณสุกเกษมอยู่ตรงนี้ วันนี้เชื่อไหมทานตะวันไม่เคยปลูกประเทศไทย ปลูกได้ แต่วันนี้มันก็หายไปแล้วทานตะวันแทนที่เป็นเมล็ดพันธุ์ทานตะวัน เพื่อเป็นพืชน้ำมันนะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวผิดอีกแล้วนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น การกระจายพันธุ์มันจึงมีกระบวนการมาโดยตลอด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านครับ ในขีดความสามารถและก็ศักยภาพที่ได้พูดถึงกันมากมาย ประเทศไทยได้มีการพูดถึงเรื่องของความเป็น seed center ของเอเชีย มีหนังสือพิมพ์ลงนะให้ดาวเลย เข้ามาสัมภาษณ์ผม ว่าสิ่งที่ทำมาเราเห็นไหมครับว่า ยิ่งเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเป็นตัวอย่างของน่าจะเป็นโมเดลของการพัฒนาไปข้างหน้าด้วย วันนี้ในอาเซียนนะครับ ไม่มีใครผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดในประเทศไทย ไม่มีประเทศไหนปลูกข้าวโพดในประเทศไทย นี่ก็คือคุณูปการของการปรับปรุงพันธุ์กระจายพันธุ์ไปสู่พี่น้องเกษตรกร สิ่งสำคัญก็คือเรื่องไบโอเทคโนโลยีเข้ามา เมื่อราวๆสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่ว่าไม่ได้มีการรู้จักมากจนผมได้เจอดร.สุทัศน์ ท่านมาพบผม ก็เลยเข้าใจเรื่องของไบโอเทคโนโลยี เพราะผมไม่ใช่นักวิชาการไบโอเทค แต่เรารู้ว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้มีการวางแผนการพัฒนาการทดสอบการลงไปสู่เกษตรกรทำมาได้นะ ปี สองพันห้าร้อยสาม สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบ กระบวนการต่างๆที่มีวันนี้ มันไม่ได้มีปัญหามากเลย แต่มีกระบวนการในการที่บอกว่าตรงนี้นะมันมีปัญหาเรื่องของอันตราย เยอะแยะไปหมด ก็เกิดกระบวนการขึ้นมานะครับในสุดนะวันนี้ ไบโอเทคโนโลยีเพราะเรื่องการตลาดกรรมเนี่ยมันไปไม่ถึงไหน แล้วก็การที่จะทำการทดลองเนี่ยนะมันไปติดอยู่ที่คณะรัฐมนตรี การที่จะวิจัยและพัฒนาเรื่อง จี เอ็ม โอ และข้าวครมเนี่ยมันเป็นเรื่องกระจอกที่สุดในประเทศไทย ไม่เคยเห็นเลยนะครับและวันนี้เราพูดถึงเรื่องว่าข้างหน้าจะต้องจะทำ จี เอ็ม โอ ต้องนันฟู้ดหรือว่าฟู้ดอันนั้นไม่ใช่ประเด็น เพราะว่ามันไม่มีทางจะถึง food non-food เพราะท่านไม่ท่านไม่ให้วิจัยไงแล้วมันจะเกิดรู้ได้ไงก็ว่าดีหรือไม่ดีนั้นหน่วยงานของรัฐนี่นะจะต้องมีการปลดล็อกว่าการวิจัยพัฒนาเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของการที่จะหาเหมือนตัวหาเงินนะครับ ได้มาแล้วจะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อได้มาแล้วเนี่ยนะส่วนจะเอาไปปลูกเป็นเชิงพาณิชย์หรือไม่นั้น มันอยู่ที่นโยบายว่าอันนั้นฟู้ดหรือว่าฟู้ดแต่ถ้ามันไม่เกิดตรงนี้เกิดมาเนี่ยผมถามว่าท่านจะไปสู่แม่น้ำได้ยังไง เพราะมันถูกสกัดกั้นว่าไม่มีมันไม่มีต้นมันมีต้นไม่ไม่ไม่มีต้นน้ำอ่ะไม่มี watershed อ่ะมันจะไหลไปตามลำธารไปสู่แม่น้ำไม่มีทางเลย นี่คือประเด็น ต่อมานะครับ ผมเล่าฟังนิดหนึ่งว่า สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มันเกิดการกระจายพันธุ์มากมายเลย พันธุ์ปั๊มน้ำมันท่านครับ เปิดปลูกแต่ สองห้าสองศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยปลูกตอนประมาณสักสองล้านไร่เมล็ดพันธุ์ไทยนี่มีแม้แต่เมล็ดเดียวนำเข้าหมด เรารับรองเลยครับนำข้าวมารู้ไม่รู้พ่อแม่พันธุ์จากไหนอันนี้ยากแต่กรมเกษตรได้ทำการวิจัยในปี สองห้าสามสอง ปี สองห้าสี่หนึ่ง จึงรับรองพันธุ์ปั๊มมันครั้งแรกของประเทศไทย ก็คือพันธุ์สุราษฎร์ธานีหนึ่งณวันนี้นะครับออกมา เจ็ด แปด เก้า ก็ไม่รู้แล้วนะครับ เร็วมากบางทีก็เร็วเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับ เกิดพันธุ์รับรองพันธุ์เอกชนท่านครับ เกิดมาแล้ว ผมจำได้นะครับ บริษัทยูนิวานิชใช่ไหมครับ บริษัทเอ่อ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 อูล่งนะครับนะครับ แล้วก็เอ่อบริษัทของเอ่อคุณคุณจิตตินะครับสามบริษัทภูติเกิดขึ้นมันจะมีปัญหานะครับว่าการที่จะเป็น certify ก็มีปัญหาเลยทั้งท่านที่นำข้าวไม่รู้พ่อแม่มาจากไหนเอาญาติได้ง่ายมากเลย แต่นี่ก็คืออานิสงส์การพัฒนาพันธุ์และก็เกิดการรับรองพระข้าวของปทุมธานีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของการวิจัยของกรมวิทยาเกษตรขณะนั้น มี joint research ระหว่างพันธุ์กาแฟโรบัสต้ากับกรมวิชาการเกษตร กับบริษัทเนสเล่วันนี้ก็ออกมาแล้วครับ เป็นพันธุ์ปรับปรุง joint research เรื่องลูกผสมข้าวลูกผสม รัฐก็คือทางด้านของ ศูนย์วิจัยพันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมกับกรมวิชาเกษตร แล้วก็ทางเอกชน ลูกผสม วันนี้ก็ยังเดินหน้าอยู่ มี Joint Research นะครับ เรื่องของ รัฐมังการศึกษา และก็ Rockefeller เรื่องข้าว นะครับ และก็เรื่องของ Joint Research ระหว่างรัฐกับทางออสเตรเลีย เอเชียนะครับ แล้วก็ความร่วมมือรัฐเอกชน ในการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ผัก ผมไปเจอคุณวิชชนชัย ได้คุยกันตั้งแต่สมัยผมอยู่กรมวิชาการเกษตร นะครับ ในวันนี้ผมกราบเรียนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวนะที่เกิดขึ้น ถามว่าวันนี้ยังอยู่ไหม ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่สีทับเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่อยู่ อะไรที่ดีๆ กลับมาได้ไหม ส่วนที่สำคัญมากคือวันนี้ อาร์ แอนด์ ดี แทบไม่มีเลย งานวิจัยพัฒนาทางด้านของ ปรับปรุงพันธุ์เนี่ยนะ ผมเรียนผมเคยอยู่กรมวิชาการเกษตรมาก่อน ผมทิ้งมาตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่เคยที่จะไม่ติดตาม ก่อนที่จะออกมาได้ตั้งกองทุนวิจัยขึ้นมาให้กรมวิชาการเกษตรสามร้อยกว่าล้าน เพื่อไม่ต้องพึ่งรัฐ ไปเอาเงินไปขอเข้ามา บอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ขายได้อย่าไปคืนรัฐได้ไหม ก็ยอมให้ท่านอรานครับ ถ้ามันเป็นกองทุนวิจัยให้แก่กรมวิชาการเกษตร เพื่อจะให้นักวิชาการได้ใช้เงินจำนวนนี้ นั่นคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมในการสร้าง แต่ณวันนี้นะครับ การปรับปรุงวิจัยปรับปรุงพันธุ์นะครับ ที่ดร.จะพูดถึงนะ ผมว่า just นะครับ มันเป็นเพียงแต่ เหมือนกับเรื่องของยุทธศาสตร์ ไอ้ไม้หมื่นล้าน ไอ้ไม่ใช่กล้วยไม้หมื่นล้าน มีแต่ยุทธศาสตร์ มีแต่แนวทาง แต่ว่ามันไม่มีงบประมาณ การทำไงคนอยู่ตรงไหน ดังนั้นสิ่งที่ผมจะขออนุญาตเวลาสั้นๆ ปัจจุบันคืออะไร นั่นพูดอดีตไปแล้วนะครับ บ่นอดีตยาว อนาคตสั้น สั้นมากเลยอะ หมอดูว่าอายุเก้าสิบเจ็ดอะ โอ้โห ยาวมากเลยคนท่านนะ อยู่อีกนานเหมือนกันเลยเนี่ย ปัจจุบันนะผมมองสองเรื่อง ยุทธศาสตร์ทางการเกษตรนะ ผมมาความรู้สึกครับว่าวันนี้นะครับ มันไม่มีอะ เมื่อไม่มีเรื่องของการเป็นสีทับนะ มันเพียงแต่ความการความมองมุมมอง ของเอกชน แล้วก็กลุ่มนักวิชาการ สถาบันการศึกษาสมาคมวิทยาการเกษตรที่เห็นถึงเรื่องอนาคตและโอกาสของประเทศไทย แต่ถามว่ารัฐบาลมีไหม ผมว่าผมไม่รู้นะ แต่ผมไม่เชื่อ เพราะรู้อยู่แล้วว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันมีความกีดตัน เมื่อไม่มีวิสัยทัศน์ ท่านก็ไม่มีนโยบาย นโยบายออกมาก็เป็นเรื่องๆ วันนี้นโยบายเรื่องของโซนนิ่ง แล้วก็ห้าจตุรเทพ ห้าไม่ใช่สุเทพมาห้าห้าเทพอ่ะ เอาเบญจเทพท่านขอบคุณมาก ท่านคิดดูนะอย่างนี้มันจะสับสนไหม ทีนี้เรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางกลางน้ำปลายน้ำไปเลย ต้องเริ่มแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์ด้วยใช่ไหมทีนี้ยุ่งเลยครับ อยู่ห้ากระทรวงอ่ะ ไปกันใหญ่เลยสนุกสนานมโหฬารอลังการนะครับ มาตรการมีอย่างที่เมื่อกี้ต้องได้พูดถึงน่าสนใจมากนะครับฟังแล้วโอ้โหแต่ผมถามว่า วิธีการนั้นนะครับมันเป็น just นะครับขอให้รู้ว่ามีแต่จะเดินได้ไงนะครับ how แล้วอะไรเกิดขึ้นผมเชื่อนะครับว่าไม่มีทางเลยถ้ายังทำมาอยู่แบบนี้ Biotech จบเลยวันนี้ ปัญหาคือนักวิชาการ Biotech เนี่ยท่านครับคนเรียนหนังสือเก่ง มีความสามารถวันนี้บอกว่าผมไปแล้วครับหนูไปแล้ว นี่หลายคนอยู่ห้องนี้ดรนิพนธ์ดรบุญญานาถดร ลูกน้องหน้าห้องผมลาออกไปอยู่รวยตอนนี้ บอกว่าอยู่กับผมนักเรียนทุนกอพอนะครับ ออกมาแล้ว เมทินีท่าน ไปอยู่สิงคโปร์ท่านรับเงินเดือน มากกว่าผมเนี่ยฮะข้าราชการจนๆไม่รู้กี่สิบเท่าเออไปเลยเม เมื่อ ไอ แอนด์ ดี ไม่มีฮะและผมถามว่าสิ่งที่เดินหน้านั้นก็คือ การไปสู่สิ่งที่เรียกว่า มันก็ไม่รู้จะออกอะไรขึ้นมา นั่นประเด็นที่ผมอยากจะประกอบเรียนสุดท้าย นะครับในเอกสารนี้อยู่แล้วก็ว่าองค์ประกอบประเทศไทยการเป็นสิทธิรับนะครับเรามีมากมาย มันเป็นจะพัฒนาพันธุ์เข้มแข็งมากท่าน รัฐเอกชนและก็ local wisdom เกษตรกรนี่สุดยอด มีพร้อมนะท่านครับ เมื่อกี้ท่านจะบอกว่าจะต้องพัฒนาเกษตรกรท่านไม่ต้องไปพัฒนาเขาเลย ขอให้รู้ว่าอันไหนดีเกษตรกรนี่ very sensitive ต่อพันธุ์ดีครับ รับได้เต็มที่เลยถ้าเราไปหลงว่าต้องพัฒนาเกษตรกรผมว่ากลับมาพัฒนาข้าราชการก่อน มันจึงจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้น มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาก นะครับท่านรู้ไหมเทคโนโลยีชีวภาพของเราเนี่ยนะวันนี้ถ้าให้ทำต่อนะ ศูนย์พันธุวิศวกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยก็มีหมด กรมวิชาการเกษตรนะท่านรู้ครับมี Biotechnology Center ผมทราบว่าตัวเพียงทิบดีนะ วันนี้ถามว่ามีข้าราชการไหม ไม่มี นะครับกฎระเบียบและกฎหมายเอื้อต่อการดำเนินงาน แต่ว่าก็มีการปรับปรุง โครงสร้างต่างๆที่มีห่วงโซ่ของการทำเรื่องของ ซีดฮับนะมีพร้อมทุกอย่าง แต่สำคัญคืออะไรไหมเกษตรกรไทยมีฝีมือในการที่จะ เอาพันธุ์ก็มานะรับจ้างปลูกท่าน รับจ้างผลิตนะแล้วก็บางครั้งขโมยไปด้วยนะ เอาไปปลูกเองนะครับรับเรียนรู้เร็วมากนะฮะมีความรับผิดชอบสูง แล้วก็ adopt ต่อเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องสิทธิ์นี่เร็วมากท่านครับ นี่ก็คือประเด็นที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ และสุดท้ายครับ สิ่งที่ต้องการถูกจากภาครัฐ กฎหมายสามฉบับต้องมีการปรับปรุงแก้ไขจริงๆท่านครับ อุปสรรคนะ หลายเรื่องที่ผมไม่สามารถอธิบายได้นะ เรื่องเราห้ามนำเข้า จี เอ็ม โอ ในเรื่องของการมาวิจัยและพัฒนา หรือกระบวนการมันยุ่งยากซับซ้อน แต่เรายอมในการนำเข้าที่เป็นผลผลิต จี เอ็ม โอ ถั่วเหลืองเมื่อกี้ที่อาจารย์ในรักพูดนะผมต่อสู้มาเยอะมากนะ เรื่องเศรษฐกิจประเทศไทยนะหกแสนตันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก วันนี้เหลือสักแสนตันก็ไม่ถึงละ ถึงได้ไงนะ ไม่มีทางถามว่าอะไรคือมาตรการที่จะได้ให้หกแสนตัน ไม่มีนะครับ แล้วก็การแก้ไขกฎหมายบางครั้งนะเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ยากนะผมว่ายากสุดๆเลย แต่วิธีการทำได้ครับ สิ่งที่ภายใต้กฎหมายแก้ยากนะแต่ว่าออกระเบียบที่เป็นระเบียบที่ออกภายใต้ของกฎหมายออกได้ง่ายมากเลย เพียงแต่ว่าเราใจกว้างมาที่จะรับฟังแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นอุปสรรคมานั่งคุยกัน โดยลืมความเป็นรัฐความเป็นเอกชนโดยโดยลืมถึงว่าผมมีอำนาจของรัฐนะผมเอกชนมีต้องการประโยชน์ เอาความพัฒนาประเทศเรื่องชาติเป็นเป็นเป็นเป้าหมายหลัก ว่าทำอย่างไรจึงจะให้นะชาติได้รับประโยชน์สูงสุดนะ ที่เราเป็นกลไกในการที่จะไปสู่จุดหมายดังกล่าวนั้นนะต้องเอาตัวเราว่าเราเปิดไหมครับ ว่าผมที่จะพร้อมที่จะรับฟัง แล้วก็สู่ในฐานะที่วินวินก็คือภาคเกษตรไทยก้าวหน้าประเทศได้ประโยชน์ได้พวกเราแน่นอนครับ เมื่อเกษตรกรก้าวหน้ารับได้ประเทศได้ประโยชน์พวกเราย่อมได้แน่นอนครับ แล้วมันจะได้ได้ความภาคภูมิใจที่เรามีส่วนสร้างนี้ขึ้นมา เรายอมละเลยไหมครับ ผมฟังอาจารย์พูดแล้วผมก็นะครับรู้สึกผมเข้าใจเพราะผมอยู่รัฐราชการมาก่อน แต่บังเอิญเป็นราชการที่ไม่เคยใช้กฎหมายที่มีอยู่ในมือมาบริหารแบบ หน่วยงานเลยไม่เคยใช้จริงๆ ฟังเขาตลอด ประการที่สองบุคลากร วันนี้น่าห่วงมากท่านอาจารย์ครับในเรื่องของการที่ได้มีการทำดิจิทัล คนรุ่นเก่านะครับออกไปเรื่อยๆความมั่นความเก่งกล้าวิชาการนะครับ เกษตรประเทศไทยนะ ไม่ได้นำเข้าเทคโนโลยีท่าน มีคนพูดนำเข้ามีไหม ประเทศประเทศไทยนะสร้างนักเกษตรเพื่อสร้างเทคโนโลยีครับ ไม่ใช่นำเข้าเทคโนโลยีแต่บังเอิญโชคดีที่ว่า ต่างประเทศเขาเห็นว่าประเทศเป็นภาคเป็นประเทศเกษตรกรรม ทุนการศึกษาจาก อเมริกาผ่านมาเยอะมากเลย Ford Foundation Rockefeller นะ ยู เอส เอ ไอ ดี ยู เอส เอ ไอ ดี ทางยุโรปทุน British Columbia นะทุนของออสเตรเลีย ให้มาหมดเลยครับ หลายคนที่เป็น product จากอานิสงส์ที่เขามองประเทศไทยเป็นภาคเกษตรกรรมได้รับทุนนี้ไปคนเหล่านี้ครับครับ ตายเกือบหมดแล้ว นะครับ ที่เหลือนี่ก็คงไม่กี่คนนะรวมทั้งผมด้วยนะครับ น้อยมากตายหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็น something missing many things missing นะครับในวันนี้ถามว่านักปรับปรุงพันธุ์วันนี้ที่มีอยู่ ที่ที่จะทำงานได้นะมีสักกี่คน เพราะเราไม่ได้สร้างขาดตอนการสร้างมาประมาณสิบกว่าปีท่านท่านครับ เมื่อไม่มีแล้วนะเราจะทำยังไงกับมัน แล้วยิ่งมีอยู่แล้วโอกาสทำงานไม่มี เสร็จเลยครับ มันเป็นไม่ใช่ double problem มันเป็น triple นะ problem ไปแล้ว ประการที่สามก็คือห้องทดสอบต่างๆนะความจริงก็มีพอสมควรท่าน ประเทศไทยไม่ได้ขาดเงินนะท่านครับ แต่ว่าไม่รู้การมันเป็นหาเรื่องกับการใช้จ่ายเงิน นะครับ ตอนที่เป็นข้าราชการอยู่ได้สร้างยีนแบงค์นะท่านนะผมได้เงินกู้จาก เอ ดี บี มา ผมได้สร้างศูนย์ไบโอเทค ผมได้สร้างห้องแลบนะครับ ให้แก่ศูนย์วิจัยพัฒนาทั้งแปดแห่งนะ เพื่อที่จะเข้ามารองรับสิ่งที่พูดถึงในวันนี้ห้องที่สามเนี่ยมันทำมาตั้งแต่ผมเป็นข้าราชการน่ะ นะครับ วันนี้ยังอยู่ไหมไม่แน่ถามว่าเพิ่มเติมไหมไม่รู้นะครับ แล้วก็สูงที่สี่ก็คือส่งเสริมการศึกษาที่เกี่ยวข้อง กลุ่มพันธุ์พืชและสิ่งเทคโนโลยี นี่สำคัญนะถ้าเราจะได้รับเป็นสี่ห้ามาคนของเราต้องเข้มแข็งใช่ไหมครับ รู้ทันรู้จริง นะครับ แล้วรู้เพื่อที่จะสร้างอนาคต สุดท้ายครับ ต้องเปิดรับ เทคโนโลยีท่านนะ อะไรก็ตามนะที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะในการที่จะต้องดำเนินการ ทำเพื่อให้เราได้รู้ไง ให้เราพร้อมในการที่จะใช้ถ้าเราพร้อมที่จะใช้ ถ้าเห็นว่าไม่มีปัญหาท่านรัฐบาลเป็นนโยบายท่านอย่าให้หน่วยงานเพียงหน่วยงานกรมเดียวมีอำนาจกำหนดนโยบายของประเทศชาตินี้ไม่ถูกนะครับ ผมเป็นข้าราชการเก่า ผมเห็นบางครั้งผมว่าท่านนโยบายที่ผมพูดนะคือนโยบายกรมนะแต่ผมจะไม่พูดนโยบาย ของรัฐนะผิดเลยครับ ถ้าอธิบดีมาพูดว่านโยบายของรัฐโอ้โห โคตรใหญ่เลย ไม่ได้ครับ นโยบายกรมนโยบายกรมมันจะต้องมาจากไหนครับใช่ไหมนโยบาย ชาติกระทรวงและเราก็เอานโยบายของนั้นนะครับมาเป็นเรามีจ็อบของเราอยู่ในระดับกรมนะ แต่ถ้าเรายอมให้หน่วยงานเดียว get stuck เรื่องเหล่านี้นะครับ เหมือนกฎหมายอุทยานเขาเรียกกฎหมายนักเลง ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ที่สุดนี้ผมฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับและผมก็รอบเดียวท่านอาจารย์เปรมเพราะว่าอาจารย์อึดอัดมากที่ผมพูด นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะฮะนี่คือด้วยหัวใจครับ เพราะว่าไม่พูดก็คงจะไม่ทำหน้าที่ให้คุณไม่ด่า นะพูดไปไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณ
ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หนักใจนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ ถ่ายทอด อดีตปัจจุบันและอนาคตให้กับท่านทั้งหลายที่เป็นคนรุ่นใหม่ และก็คนรุ่นเก่าที่กำลังจะเก่าไปเรื่อยๆเหมือนกัน เหมือนเหมือนกับผมนะครับ สวในขณะนี้เหมือนท่าน <laughs> เอ่อพอดีอยากจะแชร์สักหนึ่งนาทีนะครับ พอดีมีโอกาสไปประชุมเรื่องข้าว ที่อินเดียนะครับ เมื่อต้นเดือนซึ่งทางเจ้าหน้าที่กรมการข้าวระดับผอ.ก็ไปร่วมด้วยทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ ซึ่งก็ไปดูได้ฟัง สองร้อย คนทั้งหมดนี่นะครับ ก็ได้เห็นเรื่องของการทำงานระบบเชิงวิจัย ข้าวเนี่ยนะครับ ของอินเดียว่าทำไมเขามาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปรากฏว่านัก วิจัยเขาเฉพาะเรื่องข้าวเรื่องเดียวที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านข้าวเนี่ยนะครับ ทั้งปรับปรุงพันธุ์ทั้งทุกเรื่องเนี่ย หนึ่งพัน คน เฉพาะนักวิทยาศาสตร์นักวิจัย ไม่เกี่ยวเรื่องอื่นนะฮะ หนึ่งพัน คนครับ แล้วก็อินเดียนั้นมีโรดแมพ แผนงานวิจัยที่ชัดเจนที่สุด ที่เขาเล่ามาในผมนั่งขนลุกเลยว่า โอ้โห นี่เขาทำได้ยังไง คือไม่มีวอกแวก กี่ปีกี่ปีมาไม่มีวอกแวก กัดติดตลอดเวลา แต่ที่สำคัญที่เขาบอกว่าเจอแขก ให้ตีแขกก่อน อันนี้ถ้ามีใครเป็นแขกขออภัยด้วยนะ ละเอียดจริงๆครับ เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มี pressure คือความจน ความจนทำให้เกิดความเข้มแข็งในเรื่องของความลึกใน ดี เอ็น เอ ในการต่อสู้ ชาวนาอินเดียเท่าที่คุยข้อมูลก็คือว่ายังเป็นรายรายย่อยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังปักดำด้วยเหงื่อ และทำให้ส่งออกได้อันดับโลก น่ากลัวมากเลยครับ ถ้าดูโครงสร้างก็คือทางด้านงานวิจัยงานศึกษาเรื่องการพัฒนาบุคลากรการศึกษาคือยิ่งใหญ่ที่สุด โดยสภาวิจัยการเกษตรร่วมมือไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมมือคือว่าเป็นองค์กรหนึ่งเดียวกับมหาวิทยาลัยในอินเดีย ห้าสิบ กว่าแห่ง อยู่ด้วยกันครับ หมายความว่าการพัฒนาเรื่องของบุคลากรนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน เป็นระบบซึ่งในนั้นเขาบอกว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดของโลกณปัจจุบัน นี่คืออังกฤษที่วางเอาไว้ครับ ข้าวพันธุ์บัสมาติที่เป็นข้าวหอม ดั้งเดิมพันธุ์พื้นเมือง หนึ่งร้อยหกสิบ วัน ขณะนี้เหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวัน ทำได้ยังไง แล้วออกมาตลอดนะครับ เบอร์นั้นเบอร์นี้ต่างๆ แล้วอินเดียน้ำมันน้อยอะครับ ขณะนี้งานวิจัยข้าวอินเดียก็คือใช้ มินิสปริงเกอร์ กับ drip irrigation กำลังทดลองครับ เพื่อที่จะปลูกในเขตที่น้ำน้อยที่สุด เนี่ยนี่คืออินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาดูประเทศไทยขณะนี้เหมือนที่ท่านได้เล่าให้ฟัง อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต รู้เลยว่าประเทศไทยตอนนี้เรา หลุดครับ มันหลุดไปแล้วอ่ะ อันนี้คือวิญญาณที่มีความรู้สึกท่านฝากท่านด้วยว่าจะทำไงให้ไม่หลุดนะครับ ในแง่นโยบายของรัฐ ปัญหาใหญ่คือเรื่องแรงงานณขณะนี้ประเทศไทย เมื่อวานซืนสมาคมสื่อเกษตรจัดสัมมนาเรื่องของจักรกลการเกษตร ขณะนี้ประเทศไทยใช้จักรกลการเกษตร ประมาณร่วมแสนล้านนะครับ เยอะมากนะ อัตราต่อพื้นที่นี่ใช้เยอะที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็คือเอาไปโชว์เพื่อเป็นเขาเรียกอะไร ความความมีสถานะของตัวเอง ซื้อแล้วก็โชว์ ปีหนึ่งใช้ไม่กี่ชั่วโมง ไปซื้อกับข้าวก็ขับแทรกเตอร์ ตายไหมครับ นี่คือ efficiency productivity ในการใช้ปัจจัย อินเดียนั้นไม่ใช่เนี่ย อินโดนีเซีย เขาบอกว่าจักรกลการเกษตรคือ infrastructure ไม่ใช่ปัจจัยการผลิต คือหมายความว่าทำยังไงให้จักรกลการเกษตรอินเดียอินโดนีเซียนั้นถูกที่สุดคือรัฐบาลช่วยเรื่องภาษี ช่วย subsidy ทุกเรื่องเพื่อให้จักรกลการเกษตรในอินเดียในอินโดนีเซียนั้นถูกที่สุดครับ จักรกลเกษตรในอินเดียเทียบกับของเรายี่ห้อเดียวกันครับ ถูกกว่าของเราครึ่งหนึ่งเลยครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแรงงานเรื่องการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีตอนนี้ประเทศไทยถ้าไม่ปรับตรงนี้ให้ดีนะครับ หลุดโลกเลยครับท่าน อันนี้อันนี้คือ สี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการเกษตรแล้วไปสัมผัสอินเดียบอกว่าไอ้ยา ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ ขอบพระคุณครับทุกทั้งสี่ท่านต่อไปนี้ก็อยากจะเปิดสัก สี่ห้า นาทีครับเผื่อท่านมีจะมีอะไรแล้วเดี๋ยววิทยากรจะมีอะไรเสริมนะครับ เชิญเลยนะ
คงจะ
อาจารย์จะเสริมเลยครับ
เขาเขาเรียนถามกันแล้วกันนะฮะกฎหมาย สามฉบับที่พูดถึงกันอยู่เนี่ย เป็นพรบหรือว่าเป็นกฎกระทรวงครับ เป็นพรบไม่งั้นต้องผ่านสภา มีส่วนที่เป็นกฎกระทรวงที่ จะรีแลกซ์ได้ในทางปฏิบัติง่ายๆหน่อยมีไหมครับท่าน
มีโชค
ครับก็ ถ้าพูดถึงก็ส่วนใหญ่แล้วพอเรามีประเด็นขึ้นมาเรามีกันปรึกษากับทางกรมวิชาการก็ออกประกาศให้บ้างอะไรบ้างแต่ว่า มันไม่ใช่แก้ปัญหาที่ต้นตอบางทีต้นตอ อย่างพรบคุ้มครองพันธุ์พืชที่เป็นปัญหาประเด็นระหว่างภาครัฐกับเอกชนว่า ในเรื่องคำจำกัดความแค่พันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปคำเดียวเนี่ย เถียงกันไม่จบหาข้อสรุปไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้จะตีความกันว่ายังไงเพื่อเพื่อจะได้มีความชัดเจนในการปฏิบัติตามมาตราห้าสิบสองซึ่ง ทางสำนักคุ้มครองก็ส่งจดหมายให้ทุกคนไปทำดำเนินการตามนั้นก็ไม่มีใครทำเพราะว่าไม่รู้ว่าคำจำกัดความนี่คืออะไรมันก็คลุมเครือกันแบบนี้ก็ทำให้ก่อให้เกิดความไม่ชัดเจน นะฮะหรือว่า ในเรื่องของ พรบกักพืชที่เราคุยกันว่างานวิจัยของเรานี่แย่เพราะว่าเราเอาพันธุ์พืชเข้ามายุ่งยากมากซับซ้อน จนกระทั่งหน่วยงานราชการเองก็ยังบ่นว่าเอาเข้ามาก็ยังไม่ได้เลยก็ต้องมีวิธีหาทาง แก้ไขเป็นระเบียบหรือกฎออกมาเพื่อประกาศให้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 ผ่อนคลายให้ทำได้ ซึ่งซึ่งมันสวนทางกันว่าเราพรบกักพืชเอื้อให้กับการนำเข้าเพื่อการค้าไม่มีปัญหาแต่เพื่อการวิจัยเนี่ยเป็นปัญหามากซึ่งก็ยังกำลังอยู่ในขั้นดำเนินการที่พยายามจะแก้ไขปรับปรุงอยู่ ส่วนอื่นๆก็ก็ก็เป็นอย่างนี้ฮะนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆที่ทำให้เกิดความมั่นเอ่อความ ไม่มั่นใจแล้วก็เกิดความไม่สะดวกในการปฏิบัตินะซึ่งก็ก็มีหลายประเด็นก็จะเป็นประเด็นแบบนี้แต่ว่าก็มีการพูดจากันอยู่แต่ก็เข้าใจนะครับในฐานะของผู้กำกับดูแลกฎหมายก็บางครั้งก็ต้องเอ่อพยายามปฏิบัติตามสิ่งที่เขียนเป็นกฎหมายไว้ซึ่งพอเราตอนที่เขียนอาจจะมีเจตนารมณ์อย่างหนึ่งแต่พอเขียนออกมาแล้วพอตีความแล้วเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติอะไรอย่างนี้ฮะก็จะเกิดเรื่องอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
ผมคิดว่า ทางสมาคมเนี่ยจะต้องนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เป็นประเด็นนะเป็นปัญหานะ นำเรียนท่านอาจารย์ดรโอฬาร นะครับเพราะว่าแต่ที่คุณประโชคได้ชี้แจงเนี่ยมันก็คงจะมีคือมันไม่ชัดเจน ว่านั้นประเด็นที่เป็นปัญหาคืออะไรกันแน่ และก็การที่จะไปปรับปรุงกฎหมายนะครับมันจะสามารถตอบโจทย์ที่พวกเราคิดว่าเป็นปัญหาได้ไหม ที่สองคือทางที่จะผ่อนปรนนะ เรื่องของความอยู่ก็คือเรื่องของการที่จะดูว่าประกาศที่เป็นกฎกระทรวงเป็นระเบียบของกระทรวงในประกาศซึ่งผมท่านนะ
โอ้ผมบอกแล้วนะครับว่ารายการนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ไปชมเนี่ยเรียกว่าคงจะเสียดายกันมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่เสียดายมากนักเพราะเนื่องจากว่ารายการของเราเนี่ยนำเรื่องราวเนี่ยมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่างไรก็ตามรายละเอียดต่างๆท่านสามารถจะติดต่อได้ในภายหลังนะครับเราก็ขึ้นจอไว้ให้ท่านสำหรับติดต่อกลับไปนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพอดีเวลาที่จะต้องจำลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครับในวันต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่